สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ บ่ได้มาอัปเดตหลายมื้อครับ ล่าสุดเพิ่นติดเกล็ดแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องพญานาค พญาพญานาคใหญ่ตัวนี้ติดเกล็ดแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆเลยครับนี่ ป๊าด สุดยอดครับ ติดเกล็ดแล้วยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ โอ้สวยงามครับพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อไหม คราวเดียวหนึ่งเพิ่นเฮ็ด สิบมื้อแล้วครับคาดว่า ติดแล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ จักหน่อยเพิ่นก็สิ ลงสีเก็บรายละเอียดแล้วก็สิม้างนั่งร้านออกก็สิได้ถ่ายงามๆให้เบิ่งแหละครับ ตัวนี้ก็บังนั่งร้านอยู่ก็บ่ สวยงามปานใดครับบ่งามตาปานใด ตัวนี้ก็เบิ่งแบบนี้ไปก่อนแหละครับ ติดแล้วเรียบร้อยครับนี่ ช่วงหางนี่ก็สิตกแต่งหน่อยหนึงแหละครับนี่ ติดตกแต่งหน่อยหนึง ติดเกล็ดแล้วก็สวยแล้วครับ วังนาคี วัดนันทวันบ้านหนองแอครับ ใช้เวลาสิบมื้อติดเกล็ด แล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้เหลือน้อยหนึ่งตัวนี้ <laughs> นี่ครับเหลืออยู่น้อยน้อยเดียวครับนี่ มื้อนี้คนงานเพิ่นหยุดเนาะเพิ่นหยุดพักผ่อนครับ นี่ครับเหลือช่วงนี้น้อยเดียวครับนี่ก็สิแล้วแล้ว แดดร้อนคักมื้อนี้ครับ โอเคเลยครับสวยงามครับอัปเดตล่าสุดครับนี่ ล่าสุดเลยครับวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีหกเจ็ดครับ อัปเดต ล่าสุดนี่ตัวนี้แล้วเรียบร้อย ถือว่า แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปเบิ้ง ขึ้น นั่งร้านไปเบิ้งทางเทิงก่อนครับ ถ้าเบิ้งไกลๆเลยครับ โอ้ย เบิ้งมาด้วยพี่น้อง อืมงามครับงาม สวยเลยครับ ภาพมุมสูง โอ้ยนั่งร้าน นั่งร้านอยู่ภาพปิ่นอยู่จักหน่อยนะ ครับสวยๆครับ พูดแล้วครับม้างนั่งร้านออกพูดแล้วครับค่อยสิงามบัดนี้ ตัวนี้มันค่านั่งร้านอยู่ ภาพกับบ่ค่อยถ่ายมากกับบ่ค่อยสวยมันเลยครับ ครับลงครับบัดนี้ฮ้อนแดดแล้ว โอ้ยนะ ค้างพญานาคนี่ครับ ทางใต้เลยครับ สวยๆครับ ล่าสุดครับอัปเดตล่าสุดมื้อนี้เลยครับ สร้างฝีมือครับ ครับเป็นริ้วเป็นริ้วเลยครับนี่ติด เกล็ด สดๆเลย ครับ อยู่หนองน้ำ บ้านหนองแอครับ โครงการเพิ่นก็สิเฮ็ด รอบสระเลยครับเทคอนกรีตรอบสระ ไปทาแล่นเล่นออกกำลังกายครับ อีกฝั่งทางพุ่นก็เฮ็ดเป็นพระพุทธรูปครับเนี่ยฝั่งทางนั้น คูหนองทางนั้น บริเวณนี้ก็เป็นบันได นี่ครับมาเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่นก็เริ่มติดเกล็ดแล้วเด้ครับ ตัวน้อยนี่ พญานาคตัวน้อยเริ่มติดเกล็ดแล้ว เพิ่นก็เริ่มติดมาแต่ส่วนหางนะครับ ตัวนี้นี่คาดว่าสิสิแล้วไวอยู่ครับเพราะว่ามัน มันตัวน้อยครับบ่ตัวใหญ่ปานใด ครับ นี่ติดเกล็ดมาได้น้อยหนึ่งแล้วครับ โอเคอยู่ครับสวยงามครับ เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งสร้างสร้างใหญ่ <coughs> นะครับโอ้เย็นเทเลยอยู่ พุ่น ตัวยังใหญ่ครับนี่ มีมีมีเห็นเห็นอยู่สามตัวครับนี่ตัวหนึ่ง พูนครับตัวหนึ่งอยู่ไกลๆมั้งครับ สามตัว อีกตัวหนึ่งก็อยู่อยู่ทางเมียนมั้งครับเมียนมันบังอยู่บังอยู่ครับ สามตัว นี่ตัวนี้แง่ก็มู่ครับนี่ ยืนคิงนิ่งอยู่ครับ ไปบ้าน นี่ครับความคืบหน้าพญานาคก็ เฮ็ดได้หลายแล้วล่ะครับ ถือว่าสร้างก็เฮ็ดงานไวอยู่ ฝีมือครับฝีมือ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาได้ครับอยู่วัดนันทวันบ้านหนองแอครับบ้านหนองแอ บ่ไกลบ่ไกลครับบ้านหนองแออำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ เป็นปั้นพญานาค อัปเดตล่าสุดเลยครับ อ้าตัวนี้อย่างงามเลยครับนี่ ติดเกล็ดแล้วแหมบ่ธรรมดาครับสวยมากครับ ทาสีเขานี่ก็โอ้ย คักปานหยังล่ะครับนี่ประดับประดาแล้ว ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องอีสานบ้านเฮา Channel อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเบิ่งทางหลังครับ หม้องนี้หัวหัวพญานาคครับเนี่ย ติดเกล็ดก็ กับเหลือบ่หลายครับก็ นิดๆน้อยๆครับนี่ เป็นช่องว่างๆอยู่ครับ มื้อนี้ช่างเพิ่นก็หยุดงานครับหยุดงานหนึ่งวัน <laughs> ช่างหยุดงานก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดครับ ครับ อากาศร้อนนะครับช่วงนี้กลางวัน เฮ็ดปั้นพญานาคครับติดเกล็ดก็ สู้บ่ไหวแล้วครับมันร้อนโพดแดด ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้า ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็เจอกันคลิปหน้าแล้วครับสวัสดีครับ